ใครที่เคยสนใจรถกระบะทรงแปลกอย่าง Tesla Cybertruck แต่ผิดหวังที่บริษัทไม่สามารถจำหน่ายรถรุ่นนี้ได้นอกตลาดอเมริกาเหนือ ได้มีลุ้นที่จะได้เป็นเจ้าของรถรุ่นนี้แล้ว แต่เป็นเวอร์ชันที่มีขนาดเล็กกว่า เมื่อสื่อหุ้นอย่าง Street Insider รายงานว่า Tesla มีแผนเปิดตัว Cybertruck ที่มีขนาดเล็กลงกว่าเวอร์ชันปัจจุบัน ราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ สอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของ Elon Musk ซี อี โอ ของบริษัท ต่อสื่อยานยนต์ชื่อดังอย่าง Automotive News ว่า Tesla มีแผนพัฒนา Cybertruck เวอร์ชันต่างประเทศที่มีขนาดเล็กลงออกมาทำตลาดด้วย ซึ่งเป็นทางออกในการที่ไม่สามารถจำหน่าย Cybertruck รุ่นดั้งเดิมได้ จากสาเหตุของมาตรฐานด้านความปลอดภัยที่แตกต่างออกไปในแต่ละตลาด เมื่อเร็วๆนี้เคยมีข่าวการจับภาพ Cybertruck จากโดรนที่พบว่ารูปร่างของรถกระบะทรงแปลกรุ่นนี้แตกต่างออกไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งกระจกมองข้างขนาดใหญ่เพิ่มเข้ามา ที่ปัดน้ำฝนขนาดใหญ่เป็นแบบธรรมดา จากเดิมที่ใช้แบบเลเซอร์ ซึ่ง Cybertruck เวอร์ชันใหม่นี้ คาดว่าจะถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้มาตรฐานต่างๆในสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกัน ทำให้รถกระบะเทสลารุ่นนี้ อาจจะถูกวางตำแหน่งทางการตลาดให้แข่งขันกับ Toyota Tacoma หรือ Hilux และ Ford Ranger โดยตรง ซึ่งตลาดหนึ่งนอกสหรัฐอเมริกาที่มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จในการจำหน่ายก็คือออสเตรเลีย ที่หลายคนได้ทำการสั่งจอง Cybertruck รุ่นมาตรฐานไปแล้วด้วยซ้ำ ส่วนเมืองไทยนั้น การนำเข้า Cybertruck มาจำหน่าย ก็อาจจะทำให้ราคาพุ่งสูงกว่ารถกระบะที่มีฐานการผลิตที่นี่ แต่ด้วยการที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีต้นทุนทางภาษีที่ต่ำ รูปโฉมที่แตกต่างและสะดุดตา เชื่อว่าน่าจะมีคำสั่งซื้อไปไม่น้อย หากมีรุ่นพวงมาลัยขวาออกมาทำตลาดด้วย อีกทั้งด้วยขนาดที่เล็กลง ปัญหาในการสัญจรบนท้องถนน และจอดรถในที่สาธารณะ ก็จะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป หากขนาดของตัวถังไม่แตกต่างไปจากรถกระบะขนาดกลางมากนัก ในปัจจุบัน Tesla ยังมีปัญหาในการส่งมอบ Cybertruck ให้กับลูกค้าในอเมริกา จากสาเหตุของการขาดแคลนชิปทั่วโลก แต่บริษัทคาดว่าจะสามารถเริ่มส่งมอบได้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ แต่ก็ต้องรอการยืนยันอีกครั้ง
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ